ใครไม่เคยเดรนน้ำเหลืองบนใบหน้าพิมพ์ไม่เคย ใครเคยแล้วพิมพ์เคยแล้วค่ะทุกๆคน น้องจะพาทุกๆคนเดรนน้ำเหลืองบนใบหน้าทุกๆคนมา ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ เดรนน้ำเหลืองบนใบหน้าเลย ไม่ใช้เนื้อครีม ไม่ใช้เนื้อเจล ใช้ oil หรือน้ำมันเท่านั้นในการเดรนน้ำเหลืองบนใบหน้า ใครมี oil เตรียม oil ใครมี balm เตรียม balm ได้เลย น้องขออนุญาตใช้ balm ลงหน้าข้างนี้เลยทุกคนทำตามนะ ใช้มือก่อน ใช้มือล้วนๆของเรานี่แหละนะคะท่าของน้องคือการใช้มือล้วนๆเลยในการพาทุกๆคนดึงน้ำเหลืองออกจากใบหน้านะคะ ดึงน้ำเหลืองดึงลม แล้วก็ทำให้เลือดสูบฉีดไหลเวียนดีจ้ะ ทา balm ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนใช้มือหัวแม่มือเราลูด ลูดใต้กรอบหน้าแบบนี้ค่ะ1ทุกคนดูนะ1 2 3 4และ5พอตรงนี้เสร็จปุ๊บหมุนเบาๆตรงนี้อย่างนี้1 2 3 4และ5ยิ่งทำให้ตรงนี้แน่นขึ้นกว่าเดิม น้องจะไม่หันข้างนี้ก่อนนะ น้องจะทำข้างนี้ให้ดูแล้วจะหันทีเดียวแล้วทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ยหน้ามันยกขนาดนี้เหรออ่ะมา1 2 3 4และ5แล้วก็หมุนเบาๆตรงนี้1 2 3 4และ5นะ ตรงนี้ค่ะ1 4นิ้วดัน1 2 3 4และ5นี่ทุกคนแล้วก็หมุนตรงนี้1 2 3 4และ5ตรงนี้มุมปากดันขึ้น1 1 2 3 4 5เดี๋ยวค่อยหันหน้าทีเดียวนะอ่ะ1 2 3 4และ5ท่าของน้องจะง่ายมากจะไม่ยุ่งยากจะไม่ซับซ้อนเลยนะทุกๆคนแล้วก็ตรงใต้ตาค่ะตรงนี้นะ1 2 3 4 5แล้วก็หมุนกลมๆ1 2 3 4และ5และก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งตรงนี้1 2 3 4และ5ทุกๆคนดูชัดมาก1 2 3 4และ5แล้วก็หมุนกลมๆ1 2 3 4และ5ตรงบริเวณตรงนี้นะเกี่ยวอย่างนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4และ5ทุกคนดูทีนี้เกี่ยวคิ้ว1 2 3 4 5ล็อกค่ะจบแล้วก็ดึงน้ำเหลืองลงมาด้านข้างแบบนี้ ดึงน้ำเหลืองที่เราลากไปตรงข้างๆไรผมลงมาข้างล่างแบบนี้ 1 2 3 4 และ 5 ทุกคนเห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะ หันมาแล้วค่ะ ข้างที่ยังไม่ทำ ข้างที่ยังไม่ทำ ข้างที่ทำแล้ว ใครเห็นชัดพิมพ์ชัดค่ะ ใครเห็นชัดพิมพ์ว้าว พิมพ์ชัด พิมพ์ Amazing เหลือเชื่อได้หมดได้เลยค่ะ